วันพฤหัสบดีที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องรอยัลจูบิลี่ ศูนย์แสดงสินค้า และการประชุม อิมแพ็ค เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายชนะพัฒน์ เกษตรเจริญกิจ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี รวมถึงสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี นายอำพล ยุติโกมินทร์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมกิจกรรมภายใต้แนวคิดสร้างนวัตกรรมสู่สุขภาวะชุมชนที่ยั่งยืนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวทีสำคัญที่มุ่งเน้นการขับเคลื่อนพลังของชุมชนท้องถิ่น สู่การพัฒนาและเสริมสร้างระบบสุขภาวะที่เข้มแข็งของประเทศในครั้งนี้เทศบาลเมืองสุพรรณบุรียังคงแสดงจุดยืนที่ชัดเจนในการสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาวะผ่านนวัตกรรมและพลังชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม และนำไปสู่ความยั่งยืนในระยะยาวอย่างแท้จริง